สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาไปดูวิธีเลี้ยงปลากัดตัวโปรดของผม เจ้าแร็ปเตอร์ อยากให้แข็งแรง สีสวย และอยู่กับเราไปนานๆ ทำยังไง มาดูกัน นี่คือแร็ปเตอร์ ปลากัดมหาชัย เขาเป็นปลากัดที่มีนิสัยซน ชอบว่ายอวดครีบทุกวันเลย ดูสิครับว่าสวยไหม สิ่งสำคัญที่สุดในการเลี้ยงปลากัดคือ น้ำสะอาดครับ ผมจะเปลี่ยนน้ำทุกๆ สามถึงสี่ วัน ใช้น้ำพักไว้ข้ามคืน หรือจะใช้น้ำกรองก็ได้ จำไว้นะครับ ห้ามใช้น้ำประปาสดๆเด็ดขาด เรื่องอาหารก็สำคัญครับ ผมจะให้อาหารเม็ดวันละสองครั้ง เช้าเย็น บางวันก็จะให้อาหารสดบ้าง เช่น หนอนแดง เพื่อให้สีสดและครีบแข็งแรง แต่ต้องให้พอดีนะครับ อย่าให้เยอะ น้ำจะเน่า เคล็ดลับอีกอย่างคือ แสงและอุณหภูมิ อย่าวางโหลไว้กลางแดด เพราะน้ำจะร้อนเกินไป ควรวางในที่มีแสงสว่างทางอ้อม และอย่าลืมปิดฝาโหลกันนะ เดี๋ยวปลาจะกระโดดออก แต่ดีหน่อยที่แรปเตอร์ไม่เคยกระโดดออกเลย นี่คือวิธีง่ายๆที่ผมใช้เลี้ยงแรปเตอร์ ถ้าเพื่อนๆมีปลากัดเหมือนกัน ลองแชร์เคล็ดลับของคุณในคอมเมนต์ได้เลย ขอบคุณที่ดูจนจบ แล้วเจอกันคลิปหน้า